สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาสิงห์ท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะในช่วงวันที่ 10-20 ตุลาคม 2568 ท่านจะมีโชคมีลาภจากเรื่องนี้นะคะแต่ว่าคลิปนี้ไม่บอกแค่โชคลาภอย่างแน่นอนก็จะบอกการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้มีสติอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่ใจร้อนนั่นเองนะคะเอาละค่ะในเรื่องของการงานชาว ราศีสิงห์ช่วงนี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งมีดวงได้รับผิดชอบงานเพิ่มมากขึ้นนะคะงานช่วยเหลือก็มีงานตัวเองก็ยุ่งงานใหม่ก็เข้ามาช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบางท่านก็อาจจะออกงานสังคมบ่อยนะคะคุณหญิงคุณนายหรือว่าท่านใดที่มีตำแหน่งที่เกี่ยวพันกับการช่วยเหลือสังคมหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับ การกุศลต่างๆช่วงนี้นะคะจะได้ออกงานบ่อยมากนะมีการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะและที่สำคัญถ้าท่านเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการก็โอ้โหเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆได้เลยค่ะ งานไหนที่สำคัญอย่าประมาทเร่งเคลียร์ให้จบนะคะอย่าคิดว่าไม่มีอะไรให้ท่านรับผิดชอบบอกได้เลยว่า 10-20 ตุลาคมนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆอย่างแน่นอนนะคะค่อนข้างที่จะยุ่งและเหนื่อยเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานด้วยนะคะท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรอง เรื่องสำคัญคุยงานหรือว่าอาจจะนำเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ของานขอโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางท่านก็กำลังแข่งขันประมูลอะไรกับใครก็ตามทำอะไรแข่งถ้ากำลังแข่งขันอะไรกับใครก็ตามท่านจะชนะคือท่านจะมีโชคลาภจากการพูดคุยกันยื่นเอกสารค่ะมีดวงได้เซ็นหนังสือเอกสารสัญญาสำคัญสำคัญนะคะทีนี้ก็อยากจะขอเตือนนิดนึงช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียและเป็นคนที่ ไว้ใจคนง่าย โดยเฉพาะถ้าท่านได้เชื่อใจใครแล้วท่านจะ เชื่อใจเขา 100% จะไม่มีคำว่าหวาดระแวงเขาเลยนะคะให้ท่านระมัดระวัง การเซ็นหนังสือเอกสารสัญญา อ่านให้ดีๆอ่านทุกบรรทัดอ่านให้เข้าใจถ้าสัญญานั้นท่านมีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับท่าน ท่านจะต้องไม่เซ็นเด็ดขาดอย่ามองข้าม เรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับการเซ็นสัญญาเพราะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆจะส่งผลเสียกับท่านในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็น การเซ็นหนังสือเรื่องอะไรก็ตามให้ท่านระมัดระวังและต่อมา ถ้าท่านจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญท่านจะต้องพูดคุยให้ละเอียดและชัดเจนระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดถ้าท่านระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ได้ก็ถือว่าท่านอยู่เหนือดวงงานไม่มีปัญหาทีนี้ท่านช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังหนึ่งสิ่งก็คือว่าจะมีคนทำให้ท่านหงุดหงิดและหัวร้อนท่านจะต้องใจเย็นไม่ปากไวควบคุมอารมณ์ให้ได้คิดก่อนพูดทุกครั้งหรือท่านอาจจะเจอเหตุการณ์อยู่ในสถานการณ์ คนที่ท่านรู้จักเพื่อนร่วมงาน ผู้หญิงกับ คนซ้ายคนขวาและท่านเป็นคนกลางสองคนนี้ทะเลาะกันท่านจะมีความอึดอัดใจในเรื่องนี้นะคะจะได้เป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ย นำสองคนนี้มาปรับความเข้าใจนะคะ จะมีเรื่องอึดอัดใจกับคนรอบข้างบางคนนั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกและบางครั้งก็อาจจะไม่เกี่ยวกับท่านด้วยแต่ท่านจะต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยนั่นเองนะคะแต่ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่มีวาจาเด่นนะ พูดคุยอะไรก็ตามคนจะเชื่อเป็นคนที่มีอำนาจนะคะคำพูดนี่ถือว่าคนยำเกรง เพราะว่าท่านเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่วางตัวดีส่งผลให้ คนนั้นเกรงใจท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำนะคะงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นจะมีโชคลาภด้านการงาน ได้รับข่าวดีจากทางไกล นะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานกับ คนทางไกลอาจจะเป็นกับชาวต่างชาติทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นหรือว่าท่านใดที่ทำงานลับๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้สายสืบนะคะโอ้โหช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งนะแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะการงาน มีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ท่านจะแก้ไขได้แต่จะเหนื่อยมากนะช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะพอสมควร เคลียร์งานให้ดีๆก็แล้วกันอย่าประมาทงานนะคะถ้างานใดที่ไม่ค่อยจะสำคัญหากท่าน ใช้ไหว้วานใครช่วยเหลือได้แบ่งงานไปให้เขาช่วยทำท่านจะได้หันไปทำงานอย่างอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองนะคะในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะท่านมีดวงได้เงินพิเศษจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินมีคนหยิบยื่นเสนอเงินให้กับท่านแต่จะมาด้วย การแต่จะมีข้อแม้ในการให้บางท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินใช้หรือว่าอาจจะมีใครบางคนให้เงินท่านใช้แต่เป็นคนที่ท่านนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าบุคคลคนนี้ให้เงินท่านใช้หรือว่าคอยสนับสนุนเงินท่านอยู่เรื่องเงินเงินทองทองท่านอยู่นั่นเองนะคะ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง พูดคุย ผลประโยชน์เรื่องการเงินจะสำเร็จ บางท่านนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินได้นะคะ เพราะท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เหมาะแก่การพูดคุยเหมาะแก่การยื่นเอกสารค่ะ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร อยากจะขอกู้ขอยืมเงินจากใคร ก็ให้ทำได้เลยนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์คนรัก และเมตตาคนนิยมชมชอบ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทำงาน ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เป็นงานที่คนอื่นไม่อยากทำ แต่เป็นงานของท่าน ช่วงนี้ล่ะค่ะ การเงินของท่านค่อนข้างที่จะเข้ามาดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะคะ ค่าใช้จ่าย ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนรอบข้าง หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่อยากได้ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง แต่ก็ใช้เงินเก่งมาก เป็นคนที่ใจใหญ่ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ไม่ค่อยจะคิดอะไรมาก ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาใหม่อารมณ์นี้เลยนะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ข้อดีนะคะ ท่านจะมีคนสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินบางอย่าง ซึ่งเป็นเงินที่ท่านอาจจะได้นำเงินไปใช้จ่ายใน คือท่านจะมีความลับเรื่องการใช้เงินกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง ต่อให้ท่านเป็นพนักงานบริษัทรับราชการไม่ได้มีอาชีพเสริมไม่ได้รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำยังไงท่านก็หมุนเงินได้ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์คนรักและเมตตา สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นที่มาของคำว่า ยังไงซะก็ไม่มีคำว่าอับจนหนทางในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ และต่อมา โชคลาภของท่าน ท่านจะมีโชคมีลาภและข่าวดี ทั้งเรื่องของการงานและการเงินขึ้นอยู่กับว่า ท่าน บุญวาสนาของท่านนั้นดีมากเพียงใดนะคะ บางท่านก็ได้ข่าวดีจากงานได้งานใหม่ หรือว่านำเสนอโปรเจกต์ประสบความสำเร็จประมูลงานชนะนะคะ หรือบางท่านก็ถ้าบุญวาสนาดีๆ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าได้ไม่มากนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการเสี่ยง คือพูดง่ายๆ ช่วงนี้จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่เรื่องการงานก็การเงินหรือบางท่านแก้ไขกับปัญหาสำคัญสำคัญ ปัญหาที่ท่านพยายามที่จะแก้ไขมานาน แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความพยายาม ท่านจะแก้ไขสำเร็จ มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ บางท่านได้เงินจากทางไกล คืออะไรก็ตามที่ทำให้ท่านชื่นอกชื่นใจ นี่ถือว่าโชคลาภ นี่คือโชคลาภนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ